เอ้ยรถกูมาแล้วเยี่ยม
ไหน
เอ
โอ้
เฮลิคอปเตอร์ใช้แค่นี้พอ เข้าใจ
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วยังไม่ขับชนกูแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยอะโหลทำไมกันทำอย่างนี้บอกไม่จะ
ก๊อต ขึ้นรถเรา
โอ้โหกำลังคุยกับผู้หญิงอยู่เลย
มานี่มานี่ขึ้นมา
แต่ง
ฮัลโหล
ทำไรอ่ะ
ซะดิบดีจำชื่อรถไม่ได้
คืออะไรบอกทีจะถอดเสื้อ
เฮ้ยไอ้โก้สปาร์คฮัลโหลไปแล้วเฮ้ยซูปรา
ถอด
อันนี้มันR32ไม่ใช่สุภาพ
ไปละ
เฮ้ยรถ
เอ
หืม
เอ
เอาเอา
นี่เหินรถเหิน
เอาเอา
เอ
อ้า
เอเอ
ไปแล้ว
เชี่ยรถเหินด้วย
ปลดรถไอคิวได้ไอ้สัตว์
กูก็ปล้นรถเชฟแล้วเหมือนกัน
โอเคเนี่ย
แล้วเชฟก็ปลดรถกูไป
โอ้โห รถกูบึ้มยังใครขับไปอ่ะเมื่อกี้
ยังไม่เบิ่มยังไม่เบิ่มโอ้ย โยนขวดเลย
<laughs> กูเล่นมอลโทฟกูเล่นมอลโทฟ
เดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูขนมปังให้มึง
ตายไฟขั้น ตายซะ
กูมีขนมปังอยู่คิวเอาไหมเอาไหม
ได้ไหน
โอ้รถ
กูฆ่าไอ้ชันละกูโดนตำรวจไล่
อุ้ย รถกู
เรียบร้อย
แล้วหมายความว่าไงว่ากูเจอรถแอ็กอยู่ตรงนี้
ยังไงกูตะโกนยิงไงอย่างนี้เข้ามาเอ้า
เดี๋ยวหน่อยนะ
แล้วหรอทำไมก็มันถือปืนในร้านได้อ่ะ
คิว ฮัลโหลร้านมันปิดแล้วเนี่ยเฮ้ยเขามาขับรถอยู่กำลังจะแต่งตัวอยู่เลย
ไม่แต่งตัวตอนนี้จ้ะร้านปิด
ไม่รู้เรื่องเลย
เก็บปล้นร้านละ โอ้ กำลังจะปล้นอยู่อีกคิว
แอคชั่นมานี่มา
เปิดอยู่อะเราจะซื้อเสื้อ
แอคชั่นไปหากะหรี่กัน
เก๋ๆไปหนึ่งไปหนึ่งรอรอรอเก๋ๆเดี๋ยวกูเนี่ย
เอารถหมาแก่มารับ
ไม่ใช่ของ Story Mode เหรออันนี้มันออนไลน์
กะหรี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูพีชีพ
อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับ
เปล่าครับ
อุ้ยโอ้โห
ไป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 
ไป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 
ไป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 ฮัลโหลเวลาใช้C4มันกดอะไรไงอยากลองลงพื้นอ่ะ
อยู่ดีเฮ้ยทำไมแปะรถกูวะ
กดตัวจีปะ ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเราเจอ strip club
ว่าแล้ว
เมื่อไหร่จะได้ไปขับเนี่ยแอคชั่น
ไหน
เมื่อไหร่จะได้ไปครับ
ฮัลโหลคิวนี่ strip club นะ
ไปขับอะโอ้ยกูให้กูลุกหน่อยให้กูลุกหน่อยคิว
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยโอ้โหไม่ไหวจริงว่า
แอ็ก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 ดูดิแอ็ก
ไหนไหนไหน
ฮัลโหลผมบอลใช้บริการแล้วไปกันนะ
ไหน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 
โอ้ยโอ้ยจะตบเออนั่นแหละ
นี่ไงเห็นผู้หญิงเดินอยู่ว่าเดินทัวร์
เออสวย
ไหนก๊อต
แล้วเราใช้บริการแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ก๊อตไหนไหนไหนผู้หญิงไหนผู้หญิง
เอา เอา
เหรอ
เฮ้ยเข้าไปทำอะไรกัน
โอ้ ถ่ายรูปกันเกิน
ดูนมผู้หญิง เออนี่กู
จริง
rank up เลยฮัลโหลโอ้โหนี่กูแค่ดูผู้หญิงกู
ดูผู้หญิงแรงอัพเหลือคิว
rank up เลยอ่ะ
เหี้ยแรงอัพเร็ว
เออ
Thought you always be
ไอ้กูหาทางออกไม่เจอกูหลงผู้หญิง
เอาเรียบร้อย
อย่าแอ็กอย่า
ลงผู้หญิง
อย่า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 
โอ้โหนี่มันไปไหนหมดแล้ววะน่ะลองเคสแล้วกั
ไม่ได้จะบอกแอคกำลังจะทำบางอย่างดึงกูลงก่อนเชี่ย
เอ้ยเอ้ยกูหลบทัน
มานี่เซคิว
โอ้
สงกรานต์สงกรานต์
ย โซกันฟอร์มารับกูไปจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ที
สงกรานต์
ฟอร์มารับกูไปจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ทีไอ้ฟอร์ดมันรับกูจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ทีแม่งเล่นสงกรานต์นั่นน่ะ
สงกรานต์
สัตว์ประหลาดตัวนี้ดิ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้แอ๊ก
ฮัลโหลทำไมปอดทำอะไร
ว้า
<laughs> นี่กันแหละกูเจอกูดิกูเจอกูปาระเบิดใส่ไปดิ
เร็วมันมาแล้ว
อะไรกันวะนะ
กูมาแล้ว
เชฟ
ตายซะ
ตายคารถไอ้สัส
ตายซะ อ้าว กูเห็น กูใช้เองรถคันเนี้ย เอ้า
ไม่ใช่ รถกู เนี่ยรถกูมาแล้วเยี่ยม
รถที่อยู่บนถนนอะ
ไหนแอกไปด้วยโอ้ย
เอ้า เชี่ยกูเผลอถือปืนเข้าร้านปืน
ไอ้ เรียกรถมา
เจอกันเชฟ
ไอ้เหี้ยแอ๊กไม่เอาตัวรอดเลยอะ
เอากูเจอ เชฟหยุด
มึงดูในแมปดิแอก
ทำไม
อุ้ยอุ้ย มีคนไม่รู้ตัว
โอ้ย เชี่ยเอ้ยกูจะรีบไปเก็บรถเลย
บึม
เฮ้ยชิบหายเครื่องบินตกไอ้เหี้ย
มา
โอ้ยตายแน่แบบนี้
แอกแอกแอกนี่
ตูนเจ็บไหมตูนเจ็บไหมตูนอย่าเพิ่งยิงตูนอย่าเพิ่งยิงตูนอย่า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 
ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง
ตูนอย่า
บุกเข้าไปแอก
โอเค
จะเอ๋ โอ้ยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
เออ
ไปเนี่ย
เต็มเลยเฮ้ยฟอร์ดเฮ้ยลูก
โอ้ยเหี้ยอยู่กัน
เฮ้ย
เอาปืนมินิกันมาเลย
เต็มเลย โอ้โห
เอาฆ่าได้เหรอเกมบอกไปเอาไปเอาไปเอาไป
หมดแล้วเหรอ
เอาไปเอาแทงทำไมเอ้า
เฮ้ยคิว
ขโมยเลยสัตว์
เอ้ย
ออกคาสิโน
ปล่อยให้มันฆ่าไปไอ้แอ๊กวิ่งแอ๊กวิ่ง
ส
โอ้ปืน
รุปใครเป็นศัตรู
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
กินข้าวอยู่
เออ
อุ้ยไม่รู้ไม่รู้ลงแล้วลงแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลงลิฟต์แล้วลงลิฟต์ได้สัตว์
กูแดกสแน็คแจ็คอยู่เมื่อกี้
กลับบ้านแล้ว
โอ้โห
กลับบ้านแล้ว เฮ้ยแอ๊กระวัง
ไปไปไป ไปเกิดอะไรเฮีย
ช่วยช่วยช่วย
เอา ไอ้กูฆ่ากันเลย
อ้าวมึงอยู่ข้างหน้ากูแล้วกูอยู่ข้างหลังมึง
กูฆ่ากันได้ไง
กูไม่รู้
เฮ้ยของกูไอ้เชี่ย
กูหนี
กูไปแล
ขับรถหนี ไปเลย้เหี้ย
ว กูไปแล้ว
เออ
โอ้โหดูทำตัวดี
ไปลิงเหี้ย
แอคชั่นขึ้นมาแอคชั่นขึ้นมา
กำลังขับรถเล่นเลย
ใครจะอยู่ก็อยู่
เจ๊ พาไปทางนู้นหน่อยไปข้างหน้าเลยจอเนี่ยจอเนี่ยจอเนี่ยคิว
ไอ้เหี้ย
มาสองกูอยู่นู่น
โอเคโอเค
โอ้ยมอนยา
ตาย
ว้ายเฮ้ย
อ๋อคือมันต้องพังเหรอแอป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพังพร้อมกันเว้ยเดี๋ยวเพิ่ง
โอเคยังไม่เคยเลย
ไหนวะ
ว้า
โอ้ยเหี้ย
โอ้
ว้าว
แอค
โห
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
โอ้ย
Close to Republic
เข้าไปไงนะเข้าไปไง
ต้องใช้ระเบิดอะ
โอเคเจอกัน
ไอ้เหี้ยนี่ เกือบตาย
มาฟอดจึ๊บ
ฮะ
บึ้ม
อุ้ย
มาเขาทำกัน ผจญภัยผจญภัย
เชี่ย
อย่าทุบอีกนะสองทีตายเลยนะ
เจอผีไหมเนี่ย
ดูสิในถ้ำนี้มีอะไรมั่ง
รอด้วยรอด้วยรอด้วยไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันถือ
เดินแบบย่องๆ
ฟอร์ดถือมินิการปกป้องเราหน่อย
เอ้ย
เจะเปิดไฟอยู่เนี่ยเปิดไฟให้ดูอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่ได้กันบาดหลังเพื่อนตาย
เอาไปเยอะ
เปิดไฟจากปืน
จะว่าไปปืนมันกูก็มีไฟฉายไม่ใช่หรอวะ
ใช่
คือภาษาของกู
กดตัว E ป่ะ E E
เออเนี่ยไฟฉายปืน
<laughs>
<laughs>
เชี่ยน่ากลัว
หน่วย SCP เหรอ
ดูซิในถ้ำนี้ ACP
เฮ้ย
นะเอ้ยมีทางแยกเหรอมีทางแยก
ทางแยกว่ะ
ชิบหายแล้ว
เอาซ้ายดีขวาร้าย
ไปไหนไปไหนอะ
ไปไหนกันดีไปไหนกันดี
ซ้ายดีขวาร้าย
ขวาไปขวา
ขวาโอเค
เจิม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 แม่งเลยเหี้ยขวาร้าย
กูอยากเจอกูอยากเจอ
อยากเจอ แฮ่ยัง
เฮ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะโอ้ทาง
อะไรอะ
ทางไม่เฉยทางไม่เฉย
เฮ้ยค้างคาวไม่ได้ยินปะ
โควิด
ขาวปะ
เชื่อโอ้ยวะ อุ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะทางแยกอีก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่เหรอ
กูเผลอยิง
เชี่ยแอคไปดิ
เอ้ยทางแยกไปทางนี้สิ
โอ้โห
เฮ้ยเอาไงอะ
โห
มาทางนี้นี่
ไงตรงก่อนไหมตรงก่อนไหม
ตรงก่อน
ไหนตรงเหรอ
มันอาจจะเชื่อมกับทางนั้นก็ได้
โอเคตรงก่อนตรงก่อน ทางตันเหรอ
เอา
กันนั่นเลย
ทางตันว่ะ
พังได้ไหมลองดิ
ไม่ได้
โอเคไม่ได้
ไม่ได้
ไปทางนู้นดีกว่า
เชี่ย เชี่ยอย่าปิดไฟฉายเลย
เฮ้ย
อย่าไปฉายอย่าไปฉายมืดไอสัตว์มืด
โอเคโอเค
แฟร์ปิดแฟร์ยิงเข้าไปก่อน
ยิงไปกันสีชมพูด้วย
อย่าเนาะอย่าเนาะอย่าโผล่มานะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่มี
โอ้ เออตกใจเลย
เอ้า
ทางตัน อะไรกัน
ตกใจไฟอะ
เออมืดไอสัตว์อย่าปิดไฟ
มันอย่าปิดไฟ
โอเคโอเค แต่มันมีทางแยกอีกนี่
มีทางแยกอยู่
มีทางแยกอีก <laughs> น่ากลัว
โคตรหลอนเลยสัตว์
เนี่ย
เชี่ยยังหล่นน่ะ <laughs> ไอดี
ถือปืนรอเลย <laughs> เชฟ
อย่านะอย่านะกูมีอินฟราเรดนะ
ฮ่า
กูปีนไฟ
โอเคเนี่ยทางแยกที่
ทางนี้ใช่ไหม
นี่ไงทางนี้ไงเออ ทางแยก
มีอะไรมั่ง
ยิง flare เข้าไปก่อน
มีผี
มีผีเหรอจ๊ะ
เฮ้ยเชี่ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยินเหมือน
เออได้
โคตรดังอ่ะ
หนูเลย
เหี้ยหลอนเนี่ยว่าแอ๊ก หลอนที่หายเลย
เนี่ยมันหลอนๆหูอะ
มีแย่อีกเหรออ๋อโอเค
เฮ้ยอะไรอะ
ตันตันตัน
อ๋อ
เฮ้ยตันป่ะนี่พังได้ป่ะ
พังได้ป่ะพังได้ป่ะพังได้ป่ะลองดิ
สองนี่สองนี่
เฮ้ยได้นี่ ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยินปะ
เสียงอะไรอ่ะไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย
กี้ได้ยินปะ
เออได้ได้ได้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยปวดท้องไว้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตาขาวเลยฮะหรือกูตาฝาดไว้สัตว์ อันนี้เปิดได้ป่ะอันนี้เปิดได้ป่ะเพื่อน
เปิดได้ป่ะเปิดได้เลย
เฮ้ยเปิดได้ปะ เปิดได้เปิดได้เอ้า
เปิดไม่ได้
มันทำไมเห็นข้างในอ่ะเปิดได้เลย
ใช่ปะมันมีข้างในใช่ปะ
เออมันมีข้างในเดี๋ยวยิง flare เข้าไปดิ
เออมีข้างในอ่ะ
มี RPG อ่ะเอาไหม
ลาบีจีอ่ะ
เนี่ย
เจ็บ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 
เอานะ
เหี้ย
ยิงเลย
เออมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลัง
ยิง เอ้า
ไอ้เหี้ยโคตร ไม้ทำมาด้วยอะไรอ่ะ
มันไม่ระเบิดว่ะ
นั่นน่ะ flare เข้าไปได้อ่ะ เห็นปะ
เออใช่ใช่เข้าได้
เออแฟเข้าไปได้ เปิดไม่ได้อะ
เผาดิเหี้ย
ระวังหลังกันด้วยนะอาจจะมีผี โอเคไม่มี
พี่มาดูข้างหลังแบบไม่มีไฟดิโคตรน่ากลัว
ไม่ได้ด้วย
เออโคตรมืดไอ้เหี้ยเอ้าฟอร์ด
ฮะ
ประตูปิดไอ้เหี้ย
แน
ฮะ
่
ประตูปิด
ไม่ใช่ละมันเปิด่
แน เอาแล้ว
เงี้ยว
เอาแล้วครับพี่น้อง
โอเคเปิดประตูเลิกสัตว์นี้เหี้ย
เอ้าทำไมอยู่ๆไม่เช้า
เราเข้าไปนานๆเลยเช้าเลย
หาที่อื่นดิแอ๊กหาที่อื่น
โอ้
ไปด้วย แอคขับรถเข้าไปแม่งเลย
น่ากลัวมากไอ้เหี้ยอย่าเบื่อเลย โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เหี้ย
สวัสดีจ้ะ
เหี้ย
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย เออของอินฟราเรดเออว่ะ เมื่อกี้เข้าไปในถ้ำไม่ได้ใช้
ระเบิด
ยังไม่บึ้มยังไม่บึ้มรถคันนี้ดี
สักพักโอ้
เออไม่วิ่งจัดคอร์สเลย
สักพักบึ้ม
เฮ้ยแอคไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้บ้านใครอยู่ข้างๆอ่ะบ้านฟอร์ดนะ
ฮะไหนไม่ใช่กู
โอ้โหขับดีมาก
มีแต่บังเกอร์
โอ้ยต้นไม้
ซื้อใบขับขี่มากี่บาทครับเนี่ย
<laughs> ซื้อจากดังเว็บจ้ะ เถื่อนมา
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยโอ้
ยิบเนี่ยสวย
เฮ้ย
เออเออเออ
ตายเราจะตายกัน
ถ้าเล่นใน FiveM นี่น่าจะโดนตำรวจโบกไปแล้วประมาณ5 ทีอ่ะ ไม่ก็ยึดรถไปเลยอ่ะ
ตำรวจให้ใบแดง แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
วาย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 
แอ๊กแอ๊ก
ตอม เฮีย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ว่าแล้ว
กูว่าแล้ว ไปเดี๋ยวเอารถตู้แล้ว
รถตู้
รถตู้เฮ้ยเฮ้ยมันรีบไปไหนอะ
วาย เกือบชนกูนะ
เอาคันนี้ก็ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ออนแท็บ
เออได้แล้วไปจะรู้ไร
ออกไปไกลๆใครลงน้ำ
เอาลงลงเอา
เอ้า
ตามรอยแอคแล้ว NPC
ขับลงน้ำไปเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาหาย มึงเคยชะลอระหว่างแบบแยกไหมเนี่ย
เลยก่อนค่อยชะลอ
ต้องเลยก่อนต้องเลยก่อนค่อยเบรกใช่ไหม อืมกระโปรง
เฮ้ยแอ๊ก
โว้ ย
แอ๊กแอ๊กเหี้ย
สวย
หันแล้วทำไมอ๋อ
คุย แอ๊กไปแอ๊กไปแอ๊กเอา
มา ฟอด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  ฟอด
ไปก่อนเลยก็ได้
ปอดหายปอดตกเขา
รีบลงไป เก็บ แล้วก็เข้า เอา
แอคทำอะไร กูเพิ่งลงดาว เอา
ขับเลยขับเลย
ไอ้กูขับเอง ไปซื้อใหม่สักที เออ
ก้อนหินเล็กๆกันหนึ่ง บินเลย
เมื่อกี้สะดุดขี้มดวันนี้เราจะมาโฆษณารถเนี่ย รถยี่ห้ออะไรเนี่ยมองไม่เห็น
เออ
โอ้โห
โคตรอืด ไอ้แอ๊ก
4x4 เป็นไง
โห
ตรงนี้นะอย่าพลาดนะ
โอ้โห
อย่านะอย่านะ
เอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เอา หายไปไหนแล้ว
ไอ้เจ็บ ไอ้เจ็บ โอ๊ย ท้อว่ะ
หลุดออกจากรถโดนรถทับตาย
จากมุมมองกูแม่งโคตรหายอะ
ท้อว่ะ
วายวายจะตายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
มีลมอยู่ช่วยกันยัง
เอ๋แล้ว
ไปแล้ว
เพราะกูมีข่าวที่บอกว่าคือกูมาผิดภูเขาไอ้สัตว์
เอาเหรอ
เราไปภูเขาหนึ่ง
เอาแรนดอมสีลมว่ะกู
เริ่มสี
โอเคไม่มี
คุยคน
อาจารย์
ไหนวะแอ๊ก
อะไรม้า
ตรงนู้นเหรอไม่ เฮ้ยเห็นแล้ว
ฮะแอคเจอแล้วเหรอ
ไหน
เห็นแล้วจ้าเห็นแล้ว
ไหนแอค
ได้รถที่แดงม้าดีมาแล้วไอ้เหี้ย
วะ
เห็นพอดีเลยโว้ย
ไหน
โอ้หายไปแล้วอะคืนเที่ยงคืนกูเห็นเมื่อกี้ไอ้สัส
เหรอ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออมันอยู่ตรงนู้นเลย
รอใหม่ แอคแคปกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่าเห็นไปดูใน stream ทัน